Topic ของเราชื่อว่าการใช้กิจกรรม การเรียนการสอนโดยวิธี KWLR เพื่อส่งเสริมความเข้าใจการอ่านภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นม.4 นะคะ คือ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาก็คือว่า นะคะในวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย เด็ก 1ไม่ได้คำศัพท์ 2อ่านไม่เข้าใจพออ่านไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง 3ตอบคำถามไม่ได้นะคะตอบคำถามไม่ได้แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าเวลาเด็กสอบ เข้าที่ไหนก็ตามถ้าเด็กจบม.6 นะคะข้อสอบส่วนใหญ่วิชาภาษาอังกฤษจะเป็นบทอ่านนะคะโดยเฉพาะข้อสอบโควต้าจะเห็นว่านะคะ ข้อสอบทั้งหมดมี70ข้อ บทอ่านมี25ข้อข้อละ2คะแนน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กลวิธีการอ่านสอนเด็ก คิดว่าเด็กน่าจะ เข้าใจเนื้อเรื่องและคำถามนะคะและสามารถตอบคำถามได้นะคะ จากความสำคัญก็คือว่าในเมื่อเด็กอ่านไม่เข้าใจแล้วนะรัฐบาลก็เล็งเห็นความสำคัญของการอ่านโดยการ จัดทำโครงการรักการอ่านใช่ไหมคะแล้วก็หลายโรงเรียนก็ทำอยู่นะคะ ทีนี้เมื่อเด็กอ่านแล้วเด็กไม่สามารถวิเคราะห์ได้ไม่สามารถที่จะมีสรุปความคิดรวบยอดได้และสุดท้ายก็ตอบคำถามไม่ได้ทำข้อสอบไม่ได้ผลสัมฤทธิ์ก็เลยต่ำอันนี้คือความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาของเรานะคะ อันดับต่อไปนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย เราจะใช้2ข้อเองเพราะเราใช้เทคนิคการสอนนะ วัตถุประสงค์ก็คือว่าเราจะเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ของการเรียน ความเข้าใจการอ่าน ก่อนเรียนและหลังเรียนโดยวิธีการสอนแบบ KWLR นะคะ อันที่สองเราจะศึกษาความสามารถในการเขียนสะท้อนความคิดเห็น ก็คือ R ก็คือ reflection นะคะ สมมติฐานการวิจัยก็คือนักเรียนที่เรียนโดยวิธีการสอนแบบ KWLR มีความเข้าใจความสามารถในการอ่านเพื่อความเข้าใจสูงขึ้น อันที่สองนักเรียนสามารถมีความเข้าใจมีความสามารถในการเขียนแบบสะท้อนความคิดเห็นได้ นะคะเขาบอกว่าการเขียนแบบสะท้อนความคิดเห็นก็คือเขานักเรียนตระหนักและรู้ตัวเองในขณะที่เรียนจะมีลักษณะของที่เรียกว่า metacognition metacognition ก็คือการเรียนรู้ที่มีอภิปัญญาในตัวเองถ้าเราถามธรรมดาเนี่ยอ่านเด็กธรรมดาว่า what where when พวกนี้เด็กจะดูแค่เรียงตามเนื้อหาแล้วมาตอบ When was he born เด็กก็ดูแค่ปีพศมาตอบได้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเด็ก เรามีคำถามที่ meta เข้าไปแล้วให้เด็กฝึก เด็กจะรู้ตัวและสามารถวิเคราะห์ความคิดรวบยอดตัวเองได้นะคะก็บอกว่าการสอนแบบ metacognition เด็กจะต้องมีลักษณะ 3 อย่างคือ planning monitoring และ evaluation planning ก็คือวางแผนก่อน วางแผนการอ่าน monitoring ก็คือตรวจสอบว่าอ่านแล้วได้อะไร evaluating ก็คือการประเมินค่านะคะ